สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมอีโคคาร์สภาพสวยๆหายากแน่นอนนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียว Mitsubishi Attrage นะครับ 1.2 ตัว Top Option Push Start พวงมาลัย Multifunction ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงครับรถสวยมากๆครับใช้งาน 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับเป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้นะครับมีพื้นที่แล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับรุ่นนี้เป็นอีโคคาร์ที่จัดว่า ขายดีที่สุดเลยครับใครสนใจนะครับรีบจับรีบจองโทรได้โทรนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับมีประกันชั้น 1 เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาเรียบร้อยสีเงาฉ่ำเต็มร้อยครับ นี่เลยครับชุดแต่งรอบคันสภาพสวยๆเน้นใช้งานครับทนทานเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงผ่อนชิลครับ 4,000 โดยประมาณ 209,000 บาทนะครับเปิดราคานี้เลยครับเตรียมตัวเตรียมใจมาจากบ้านได้เลยครับไม่ขายถูกไม่ขายแพงไปกว่านี้ครับถ้าใครสนใจนะครับมาชมมาเช็คนะครับอยู่มินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับจองได้จัดได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวครับพวงมาลัย multifunction มีจอมาเรียบร้อยภายในสวยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับมีปุ่ม push start นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับราคานี้นะครับ เปิดแบบนี้เลยครับเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยหลายที่หลาย ที่อื่นอาจจะเปิดแรงกว่านี้นะครับผมเปิดราคานี้ครับจริงๆจะบอกว่าเปิด 229,000 ก็ได้นะครับแต่ไม่ทำครับเพราะว่าอยากขายราคานี้นะครับใครสนใจลองพิจารณาหาข้อมูลได้เลยครับว่าแรงหรือแพงไปหรือเปล่านะครับกับสภาพแบบนี้ถ้าท่านเน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวกรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับเติมน้ำมันก็ไม่แรงผ่อนก็ไม่แพงลองพิจารณานะครับภายในสวยกริบครับคันนี้เรียกว่าเกรดพรีเมียมเลยครับนานๆจะมีมานะครับสำหรับ Mitsubishi Attrage นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจได้เลยครับลองหาข้อมูลก็ได้นะครับใน YouTube มีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นคันๆนี่มีครับสำหรับผมนี่รีวิวแบบชี้เป้านำเสนอเพื่อการขายก็คัดแล้วเช็คแล้วที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่แค่ตัดสินใจว่าท่านชอบและพร้อมหรือไม่นะครับกับรถสวยๆสภาพนี้เป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้มากๆนะครับสีสันสวยงามนะครับใครถูกใจโทรเจรจานะครับเปิดราคานี้เลยครับรู้กันเลยครับว่าเบาแน่นอนรถสวยรถดีนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับสาย Eco Car นะครับ Mitsubishi Attrage ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆรถสวยเดิมมากๆนะครับไม่เคย ถอดเครื่องมาขันมาลื้อเลยนะครับเรียกว่าคัดแล้วนะครับเปิดราคาก็ไม่แรงนะครับไปดูที่อื่นก็ได้นะครับเขาเปิดกันแรงกว่านี้เยอะสำหรับผมนี่อยากให้สมาชิกได้รถไปใช้งานแล้ว ก็ขายง่ายๆนะครับ จะโกงราคาก็ได้นะครับสภาพนี้แต่ไม่โกงครับ ขายราคานี้เลยนะครับก็ชัดเจนครับ จริงๆจะบอกว่า 229,000 มาถึงและต่อรองเหลือ 290,000 ก็เหมือนกันแหละครับผมให้สมาชิกเตรียมตัวเตรียมใจมาได้เลยครับไม่เปิดสูงไม่เปิดแรงครับนี่เลยครับสภาพนี้นะครับรีบโทรเจรจานะครับรถสวยจริงแอดมินแนะนำและการันตีนะครับคันนี้สุดคุ้มแน่นอนครับ